มื้อนี้ได้ขาหมูน้อยมาแล้วจ้ะ ไปพ้อขาหมูน้อยมา แต่น้อยให้แต่ใหญ่ของเขาล่ะ แต่ขาหมูมาสองขา สิพามาเฮ็ดขาหมูอบเนาะจ้ะ สิล้างก่อนเนาะ ล้างขา ล้างแล้วเราก็สิเอาไปต้มเนาะจ้ะ ต้มประมาณ 40 นาทีเนาะ ออสิใส่เกลือเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย เพื่อรสชาติมันเข้าเนื้อเนาะจ้ะ ไม่ต้องกลัวเค็ม แล้วออสิใส่ใบกะวานนำจ้ะ ใบกะวาน พริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยดำเนาะ เม็ดพริกไทยดำใส่ไปเลยจ้ะ ต้มประมาณ 45 นาทีนะจ๊ะ ต้มไปจน เราก็มาเช็คอีกเทื่อนึงว่าขาหมูเราสุกหรือไป ขาหมูเราต้มแล้วเนาะจ้ะ ต้มประมาณ 45 นาทีนะ ออก็สิไปล้างเนาะจ้ะ ล้างเสร็จแล้ว ล้างออกหมดเลย ล้างคราบมันเนาะจ้ะ ออก็สิเอามาจิ้มจั่งซี้เลย เอาส้อมนี่ล่ะจ้ะ จิ้ม จิ้มหนังมันเนาะจ้ะ เพื่อมันจะได้พอง จิ้มทั้งสอง จิ้มไปทั่วเลยเนาะจ้ะ ขาหมูเราจิ้มแล้วเนาะจ้ะ ออก็มาโรยเกลือไว้เนาะจ้ะ โรยเกลือ โรยเกลือให้ทั่วเนาะจ้ะ โรยเกลือทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อ๋อ มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ออสิจะค่อยเอาเข้าเตาอบเนาะจ้ะ ให้น้ำมัน หนังมันออกเนาะ ขาหมูเราอบประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะ ใกล้ได้แล้วจ้า ขาหมูเราเสร็จแล้วจ้า ขาหมูอบ น่าทานไหม กรอบๆ จ้ะ เพิ่งจะออกจากเตาเนาะ ก็ยังอาจจะยังไม่กรอบ ต้องพักไว้ประมาณ 10 นาทีจ้ะ จะได้รู้ หนังก็พองดีอยู่จ้า ขาหมูอบกรอบจ้า ขาหมูอบกรอบ กรอบนอกนุ่มในจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะ ร้อนๆ เลยจ้ะ มันฝรั่งต้มจ้ะ ไว้กินกับขาหมูเนาะจ้ะ เราจะทำเป็นมันฝรั่งบดเนาะ ใส่ต้มแล้วบี้อย่างเงี้ยเลยจ้ะ จะใส่นมไปด้วยนะจ๊ะ ตามด้วยเนยนะจ๊ะ ตามด้วยเนย แล้วจ้า มันฝรั่งบดเรา